ออกไปอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นตัวของตัวเองมากจนกระทั่งลืมคิดไปว่าเรากำลังเรากำลังถ่ายทอด ถ่ายทอด นักสิ่งที่นักเขียนเขียนออกไปนะคะเพราะฉะนั้นการแปลเนี่ย เราต้องไม่มีความเป็นตัวเราเลยนะคะเราจะต้องเป็นผู้ถ่ายทอดอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการแปลเนี่ย ถึงได้มีความสำคัญมากอีตรงที่ว่านักแปลกับนักเขียน จะต้องใกล้ชิดกันมากต้องติดต่อกันได้ตลอดเวลาจะต้องแบบ มีความเข้าใจสำคัญมากค่ะเพราะว่าบางทีเบื้องหลังหมายถึงว่า เบื้องหลังของนักแปลอะไรอย่างเงี้ยในการที่เขียนอันเนี้ยคุณต้องการจะสื่อสารอะไร ตรงนี้สำคัญมากๆเลยเพื่อที่ว่าเวลาที่เราแปลออกเราจะได้สื่อสารออกได้ถูกต้องตามที่นักเขียนต้องการจะสื่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือมันมันคือสิ่งที่เราจะต้องระแวดระวังและก็ต้องเลือกเฟ้นนักแปลอย่างดีนะคะและการแปลออกเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะคะจะยังไงต่อให้เก่งขนาดไหนยังไงก็แล้วแต่มันไม่ได้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะต้องมีหายไปในระหว่างทางอยู่พอสมควรทีเดียวนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่การเคารพต้นฉบับเคารพนักเขียนนะคะนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดที่นักแปลจะต้องคำนึงถึงนะคะ แล้วเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะอย่างเช่นประเทศเราเนี่ยเรา เชื่อว่าเลขเก้าของเราเป็นเลขมงคลถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่บางทีเราบอกเอ้ยเราพูดถึงเลขเก้าโอ้โหเลขมงคลแต่ถามว่า เมืองนอกหมายถึงคนต่างชาติเนี่ยเขามารู้เรื่องเก้ากับเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเวลาสมมุติถ้าเกิดเราแปลอะไรที่เกี่ยวกับเลขเก้า เราอาจจะใช้คงอยู่เลขเก้าแต่เราอาจจะต้อง อธิบายว่ามันคืออะไรนะคะหรือเราอาจจะแปลงเลขเก้าเพราะว่า ถ้าเผื่อเป็นฝรั่งเนี่ยจะเข้าใจคำว่า เลข lucky เลข lucky seven มากกว่า lucky seven มันขึ้นมันขึ้นอยู่กับว่าโอเคนักแปลจะเลือกยังไงนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมว่าถ้าเกิดสมมุติเราไป แชร์วัฒนธรรมของเราแล้ววัฒนธรรมไทยไทยให้คนอื่นเขาเขารับได้เปล่าอ่ะอันนี้เราต้องคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องต้องเป็นอะไรที่มันต้องตกลงกับนักเขียนแหละนะคะเพราะฉะนั้นก็คือต้องใกล้ชิดกันจริงๆค่ะ บางคนนะคะบางเรื่องเรื่องเนี่ยบางทีแปลเนี่ยนะการแปลเนี่ยบางนักแปลบางคนเนี่ยไม่ได้เก่งเลิศเลอนะคะแต่ บางครั้ง ถ้าเผื่อนักเขียนเขียนดี สิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นกับงานแปลนั้นนะคะอย่างเช่น นักนักอันเนี้ยหมายถึงนักเขียนเนี่ยจะต้องเขียนแบบไม่ซับซ้อนไม่ซับซ้อนแล้วก็ตีความง่ายอะไรง่ายนะคะดิฉันจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ นักแปลนักนักแปลแปลว่าความสมบูรณ์แบบไม่ใช่สิ่งสำคัญการเรียนรู้จากความผิดพลาดต่างหากที่สำคัญ แผลเป็นที่ดี นะคะมีค่ามากกว่าความแนะนำที่ดี คือการที่แบบว่าคุณไปมีประสบการณ์เองตรงเนี้ยมันย่อมดีกว่าใครจะแนะนำยังไงมันก็ไม่เท่ากับคุณมีประสบการณ์ของคุณเองนะคะแต่นักแปลคนนี้คนเดียวกันที่เราก็โหเราซาบซึ้งมากตอนเขาแปลอันนี้ปรากฏว่าพอถัดมา ลูกเป็นแอปเปิลในตาแม่ พระเจ้าช่วยนะคะอันนี้เรารู้เลยบอกว่ามันมาจากภาษาอังกฤษว่า you are the apple of my eye นะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันต้องหมายความถึงลูกเป็นแก้วตาดวงใจของแม่ลองคิดดูสิคะว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นกับงานแปลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเอ่อ ต้องระวังอย่างมากนะคะแล้วถ้าอย่าบอกนะว่าคนนี้ใช้ Google Translate ไม่ใช่นะเพราะว่าดิฉันลองเข้าไปใส่แล้ว Google เนี่ยเขา translate ถูกเขาบอกบอกว่าลูกเป็นแก้วตาดวงใจของแม่แต่คนนี้แปลเข้าไปได้ยังไงลูกแบบว่าหมดอารมณ์เลยพอตอนมาถึงตรงนี้นะคะแบบโอ้โหลูกเป็นแอปเปิลในตาแม่ <laughs> ที่ทำมาดีหมดทั้งหมดแย่เลยค่ะก็จะฝากให้แค่นี้ค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณหม่อมหลวงวีรอรนะคะ ก็ได้แง่มุมของในมิติของการแปลนะคะที่ต้องทำงานใกล้ชิดใกล้ชิดกับนักเขียนมากขึ้นสำหรับบทบาทของนักแปลรวมไปถึงการที่เราจะทำให้วรรณกรรมไทยของเราไปสู่ระดับสากลได้ก็ต้อง ดูในเรื่องของทำอย่างไรให้เนื้อหามันสากลมีความเป็นสัจธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอขอบพระคุณหม่อมหลวงวีรอรเป็นอย่างสูงเลยค่ะ และวันนี้นะคะเรา